สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้อยากทานแกงบวชฟักทองนะ จะลองดูค่ะ เพราะว่าเห็นเป็นลูกอย่างนี้เห็น จะลองดูว่าเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาปอกเขาทำความสะอาดก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำแกงบวชฟักทองนะคะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกะทิให้เดือดก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ฟักทองไปเลยค่ะ ดิฉันจะยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ คือสูตรอันนี้ก็ไม่ตายตัวจ้ะ ต้องอาศัยการชิมชอบหวานมากน้อยเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็เอาน้ำ เอา เอาเกลือตัดนิดหน่อยค่ะ พอฟักทองสุกเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ สไตล์วาซ่าเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ ดิฉันจะใส่น้ำตาลปึกไปสามก้อนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเกลือตัดนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมว่าหวานพอที่เราชอบหรือยัง ถ้าพอที่เราชอบแล้วฟักทองสุกแล้วก็โอเคปิดไฟใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดนี้สำหรับดิฉันโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ เดี๋ยวมาเช็คก่อนค่ะฟักทองสุกหรือเปล่า เกือบแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะเคี่ยวเขาต่ออีกสักห้านาที เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ บวชฟักทองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ